สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ Mon bao Laos เนาะ มื้อนี้สิพาเลาะหว่างเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
ครับ สบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวนิรันดร Channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวก็สิมีเรื่องราวดีๆ สิมานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันเนาะ ว่าก็มีเพื่อนของบ่าวลาวคนหนึ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็หากะไปหว่างช่วงว่าโควิดอยากถอยๆ เนาะ เพิ่นก็แบบว่าไปแบบว่าลักไปแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นอยู่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ เพิ่นไปอยู่บ่อนที่ว่าเพิ่นเคยอยู่ตั้งแต่ดน 4-5 ปีเนาะ เพิ่นอาศัยอยู่หั้นก็ประมาณ 6-7 ปีเนาะ จนว่าเก็บเงินเฮ็ดบ้านเนาะ เฮ็ดบ้านก็ได้เป็นหลังพู้นเนาะ หลังบักใหญ่ๆ เนาะ แต่ตอนนี้ก็บ่าวลาวก็ยังบ่ทันมีภาพบ้าน หรือว่าก็มีอันสิแปะลิงก์ไว้ให้พี่น้องเฮาว่า บ้านของบ่าวลาวที่ว่าเคยไปอยู่ เคยไปทำงาน 7 ปีเนาะ ที่อยู่ประเทศไทยเนาะ ว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะบ่าวลาวก็เห็นคลิปของเพิ่นอยู่เนาะ คลิปบ้านเพิ่นรีวิวเนาะ แต่ตอนนี้ก็สิมารีวิวภาพบรรยากาศอยู่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ หรือว่าภาพทุ่งนา ภาพเกษตรกรของที่ว่าเพื่อนบ่าวลาวนั้นไปอาศัยอยู่ 7 ปีเนาะ จนว่าคือแบบว่าบ้านเฮือนของตัวเองเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นก็ฮักแพงเนาะ มีหยังเพิ่นก็แบบว่าซื้อให้เนาะ บ่ว่าอยากกินหยังเพิ่นก็จะได้ให้กินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาคลิปนั้นมาให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ถ้าว่าชอบก็อย่าลืมติดตามช่อง Mon bao Laos นำเนาะ เพิ่นก็เป็นคนลาวผู้หนึ่งที่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย หรือว่าไปเกือบฮอด 10 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปอยู่พุ้นสองผัวเมียเนาะ อยู่ก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้อง คนงานก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ อยู่บ่อนหั้นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าประเภทเลี้ยงปลา ปลูกพืชเนาะ หรือว่าเก็บผักไปขายเนาะ หรือว่าเก็บผักให้เจ้เนาะ ส่วนว่าอันคนขายอยู่ตลาดก็มีต่างหากเนาะ เงินเดือนก็ประมาณหมื่นกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าไล่เป็นเงินกีบของลาวก็ประมาณ 3 ล้านปลายเนาะ 3 ล้านปลายต่อผู้หนึ่งเนาะ แต่เพิ่นว่าอยู่สองคนก็เหลือแบบว่าเหลือกินหรือว่าเหลือใช้แต่ละเดือนนี่ก็จะประมาณ 5 ล้าน 5 ล้านกว่าเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ เว้าหลายโพดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่องบ่าวมนนำเนาะพี่น้องเนาะ ช่องบ่าวมน ก็คือว่า Mon bao laos เนาะ Mon bao laos เนาะ อย่าลืมติดตาม ถ้าว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวนำเนาะ โอเคเนาะ ไปรับชมคลิปได้เลย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับ Mon bao laos เนาะ มื้อนี้สิพา เลาะวางเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ อยู่เพชรบุรีเนาะพี่น้องว่า บรรยากาศสิเป็นจั่งใดเนาะ ซั่นซะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บกะเพราเนาะ กะเพราก็ประมาณนี้แหละว่ามันสิได้ประมาณจักโลเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยพี่น้อง หาเก็บไปวังบ่เฮิงนี่แหละ ประมาณ หาเก็บประมาณ4มื้อนี่แหละ มาเก็บอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่เนาะ นี่เฮาสิเด็ดประมาณนี้เนาะพี่น้อง เฮาสิเด็ด สิบ่เด็ดจ้ำเนาะ สิบ่เด็ดจ้ำจังซี่เนาะ สิจงให้มันแตกในกิ่งมันนี่เนาะ แล้วมันก็สิแตกออกมาเป็นจังสามงามจังซี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิเด็ดประมาณนี้ เพื่อให้มันแตกออกมานี่ ตัวที่มันอันสิโป่งนี่เนาะ เฮาก็สิเด็ด จงไว้ กิ่งหนึ่งเนาะจังซี่ แห้งเด็ดแห้งโป่งพี่น้องเอ้ยกะเพรา เก็บไปเรื่อยๆ พามาเก็บกะเพราพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นพริกตัวนี้ก็งามอยู่ได้นี่เนาะ เก็บไปเรื่อยๆอันนี้ต้นฝรั่งแดงพี่น้องเอ้ยต้นซีดาแดง เริ่มใหญ่เลย อันนี้มันยังบ่ทันใหญ่เดี๋ยวรอบหน้าเอาไว้รอบหน้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่สายๆเนาะพี่น้อง เป็นปานนี้เนาะข้างๆก็สิเป็นทุ่งนานะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ่อปลาเนาะ เราจะเก็บมันตัวยาวก่อนเนาะเพื่อรอบหน้าไว้รอบหน้าตัวยังบ่ทันยาว คือว่าปลงไว้สมควรเนี่ยพี่น้องหาก็เก็บไป 3-4 มื้อเองได้นี่ หาก็เก็บมันเลยหน่อยมันเลยยังบ่ทันปรุง บ่มีเลย บ่ปรุงเลยนี่หาก็เก็บไปนี่หาก็แตกขึ้นนี่
ตาย
เป็นหยังคือตายวะตะขาบพี่น้อง
อย่าจับ
ตัวใหญ่หนึ่งจังมันเป็นหยัง
อย่า
จึงตาย
จับได้จังยาน
ได้บ่หลายดอกมื้อนี้พี่น้องหาก็เก็บไปว่าหั่น นี่นะพี่
หก
หากจะเก็บไปว่าหันยันได้บ่หลายปานใดดอก นะมันหากับเริ่มโป่ง
อัน ที่มานั่นก็ คือบ่าวลาวได้ให้พี่น้องเฮานี่ได้รับได้ชมภาพบรรยากาศอยู่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ เป็นภาพทุ่งนาหรือว่าเป็นฟาร์มเกษตรของเขาเจ้าเนาะที่ว่า บ่าวมนนั่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนั่นเนาะก็เพิ่นก็อยู่ประมาณ 6-7 ปีกว่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบบ้านตัวเองเนาะเจ้ก็ฮักแพงคือแบบลูกหลานเนาะนี่แหละระหว่างลาวไทยก็มีสายสัมพันธ์กันแบบว่า คืออ้ายน้องเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือคนอยู่ในครอบครัวของตัวเองเนาะ ก็คือสิ่งที่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะอันฮอดยามว่างก็เพิ่นก็จะได้แบบว่าถ่ายคลิปก็ตามใจชอบเนาะ แบบว่าเจ้แม่นหยังก็บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่าหยังเนาะเฮาก็เฮ็ดตามสบายเนาะ เวลาเพิ่นต้องการเฮาก็จะเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะเวลาว่างก็บ่อึดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเขาว่า คนลาวกับคนไทยนี่ก็ คือพี่น้องกันแท้ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปะกันบ่ได้เนาะ คนลาวก็แบบว่า หลายๆคนก็แบบว่า ได้มีก็ญ้อนว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหลายปีมาก็บ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ มาก็สร้างเรือนหรือว่าสร้างบ้านเนาะ เพื่อแบบว่า อาศัยอยู่ คือทุกมื้อนี้เนาะพี่น้อง <coughs> ส่วนว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าโควิดเด้เนาะ ไปไสมาไสก็ลำบากเนาะ เขาเจ้าก็จำกัดแหน่ แล้วก็อยู่แต่ในหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิรันดรเนาะพี่น้องเนาะ นิรันดร Channel เนาะ หรือว่าอย่าลืมไปกดติดตามช่องบ่าวมนนำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากถึงพี่น้องชาวไทยและชาวลาวหมดสุผู้สุคนเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะ หรือว่าชาวลาวนำเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายเนาะ